สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยกำลังนอนเสียบเสียบมันอย่างน้อยพดจออย่างน้อยอยู่นี่เนาะ <laughs> นอนเล่นกันอยู่ได้ยินเสียงจ้าจ้าพี่น้องครับโอ้เพิ่นบ่ติดเนี่ยกินน้ำไอ้ไส้เพิ่นบ่ติดเครื่องกรองน้ำพี่น้องครับ นี่บาดนี้เอาแล้วบ่ได้ไปกินน้ำแกได้ไอ้กันใช่เฮา ได้มองกินน้ำแล้ว
แม่ไม่อยากเลาะหาแล้วบัดนี้
โอ้ยขอบคุณขอบคุณเด้อโอ้ คัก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 ได้แล้วบาดนี้ ติดเครื่องกรองน้ำอยู่ข้างหัวนอนจัดหลอยเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ขอบคุณทั้งบอสเลยเพิ่นอุตส่าห์เอาอันเครื่องกรองน้ำมาให้ได้นี่ ต่อสายน้ำมาพร้อมหน่อยเนาะ ครับผม
ต่อสายน้ำให้เรียบร้อย
ครับผมเป็นผู้ใดยังจอกๆอยู่เนี่ย น้องแป๊ก โอ้เฮ็ดหยังเนี่ย
เฮ็ด ผักสิกินกับข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง้
โอ ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
แล้วล่ะค่ะแล้วล่ะค่ะ
ป้าด
แล้ว ยั่วๆค่ะ
ผักหลายๆเนาะ เอาจวดจวดจวดเอา เอาจวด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 ผักเรียบร้อยเนาะ น้องแป้งแล้วก็ทีมงานพี่น้องเฮ็ดข้าวปุ้นครับพี่น้องครับ อ้าวอวยมาตอนนี้สร้างกำลังกินข้าวข้าวปุ้นได้เด้อสดได้เด้อสดได้เด้อข้าวปุ้นเอาเลยครับข้าวปุ้นหมอลำกินน้ำกัน ครับครับข้าวปุ้นหมอลำข้าวปุ้นหมอลำ โอ้ได้เห็นสร้างแล้ว
เอออยู่ดี
เฮ้ว ไม่ยังนั่นเนี่ย
อยู่ดี
รุ่นเลขกันบ่เนี่ย
อยู่
รุ่นเลขบ่รุ่นเลขบ่
สิว่า
รุ่นเลขบ่รุ่นเลขบ่รุ่นเลขบ่
บอลลูนแล้วเหล็กมันถึงอยู่แล้วเนาะ
ว้า
สิซื้อให้ยังเนาะ
ว
เอ
คือเราบ่
อคักแท้คือพอดี
ก็ถึงอยู่แล้ว
อันนี้อันนี้บ่ต้องได้ให้มื้อนั้นไอ้การใช้แล้ว
นี่นี่เอาเอาจังซี่จังซี่ผู้ใดได้เงินหนีบ่ถึกเลข
ของไอ้ ยูเอสเอ เอาเอาเอาแมงมาดิ
คือว่าสั่น
เอาแม่
แมงมาดิ
<laughs>
อันนี้ของไอ้ ของไอ้จาก ยู เอส เอ ให้สร้างเมื่อนั้น้เด้
โอ ยบ่ถึกดอกเจ้า
ไอ้การใช้ได้ไปแล้วพันหนึ่งหมื่นนั่นแต่พูดน่ะเออ
บ่ได้แล้ว
บ่
บ่เป็นหยังบ่ได้ซื้อแล้ว
เอาดิพ่อผมมาเนี่ย
เออในไอ้หักแล้ววะ
เออโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไปซื้อเต้นไปบ้านจัดหลอยแล้ววะ
แจ๋วเลยครับผมโอ้ยขอบคุณนะครับ
เอ อ
บอที่แรก
ขอบคุณ
เนี่ยนะ
แล้วว่า
ขอบคุณไอ้ไส้จาก
ได้
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ ครับ
บ่แม่นบ่แม่นว่าไปซื้อเต็นท์หรอกแล้วว่าได้เงินแหละก็ไปซื้อ
นะไหม
อ่า
น้ำยังมาให้อ้ายการใช้กินน้ำแล้วว่าเนาะ
โอ้โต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  ได้แล้วได้แล้วเด้อไอ้เด้อนะครับกันเบิ่งคลิปนี้ให้สร้างแล้ว
ขอบคุณหลายๆไอ้ไส้จาก
นะครับ
ยู เอส เอ นะครับเด้
ให้ไป ให้ไปซื้ออ้อยเนาะ
อ
เออมาซื้อ
ซื้ออ้อย
อ้อย
อันสำหรับบ่าวเอกอะบ่มีผู้ใดถามถึงเลยก็เลย
อาจารย์สอนอทองรอ
โอ้ย แต่ว่า แต่ว่าอย่างสนบัดเพชรเอาสนบัดเพชร
เจอกันสพบ้านเป็ด
อีแหลอีแหล อ่าสนบัดเพชรเจอกัน อ่า แต่บ่าวเอกเพิ่นครับสิมีมาไล่ดอกมื้ออื่นนะครับเพิ่นก็สิมีคน
เอา
กดมาอยู่เด้
แต่ผมมีมันบ่มาดอก
แม่นบ่
งวดที่แล้วมันก็บ่มาสองวันสองวันแล้วมันบ่มา
อันนี้ อันนี้ยืนยันด้วยเนี่ย
ยืนยันนอนยันพร้อมนี่
ยืนยันจากการใช้ครับพี่น้องครับ
นอนยันพร้อมนี่
นอนยันพร้อม
สาธุมีอยู่เลยนี่จะได้กระมี่อยู่แล้ว
นั่น เอาอยู่กันแบบฮักแพงกันพี่น้องเอ้ย
เอา ขันมี ให้กูสามสิบเปอร์เซ็นต์บอ
เอาปลาร้านอาหารมาเนี่ย
เออกูเอาสามสิบเปอร์เซ็นต์บอ
กระสันท้องอายแบ่งผมจะสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยวะ
บ่เกี่ยวกัน
บ่เกี่ยวกัน
มันบ่เกี่ยวกันอยู่แล้ว
บ่เกี่ยวกันเลย
เกี่ยวกัน
เนี่ยคนอุบลคือกันเนี่ยเว้าคือกันแล้วนะ
เราคือกันได้
เอาเขาคือรัตนาเขาคืออุบล
จักแล้วสอดไปจากไหนบู
บ่ได้เด้เนี่ยเฮาอุบลเขาเสียเสียเสียอุบลได้เด้อุบลคือจะบ่ได้เว้าสูง
อุบลขี่บกล
เออขี่ใส่สวมหมาเว้าไร
แน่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 อีกสามนาทีเท่านั้นได้
อืม ใกล้แล้วครับพี่น้องมาลุ้นเลขกันกับอ้ายกานต์ชัยใส่ละพออาทิตย์ไปใส่ละ
โอ้ยจะรอจังรถ
พออาทิตย์ออกจากเต็นท์ไปเนี่ยเออไปแล้วเว้ยบ่ได้ ตอนนี้มีสี่เต็นท์นะครับเต็นท์พ่ออาทิตย์เต็นท์จันหลอย อ่าเต็นท์ บ่าวเอก แล้วก็เต็นท์อาจารย์มงกุฎนะครับ อ่าบ่าวมงกุฎบ่าวมงกุฎ โอ้ลมดีมาเนี่ยบ่ท่านได้อันไปแลนวาวอีกอยู่เลยนี่
แกงนะครับแกงในพี่น้ำเสี่ยวจันหลอย
เอากันน้ำซื่อๆนี่แหละพี่น้ำ
โอ้ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พี่ฮัก พี่ฮักจากเดนมาร์กพี่น้ำพี่น้ำเดนมาร์กอะไรเออสั้นๆพี่น้ำเดนมาร์ก
ครับผม
เออ
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อสาธุสาธุขอบพระคุณนะครับผม
พี่น้ำเดนมาร์ก ที่อันเสียดมาไล่บ่
ครับผม
อ๋อติบที่เพิ่นให้เฮาตอนเฮาไล่สดนะบ่
ที่ แม่นครับผมฮาเซีย
โอเคโอเคเอาเอาเฮ็ด
ครับผมฮาสิได้ให้คือพี่นี่คือการขอบคุณที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ
ครับ ของผมมัน
นะครับ
ของผมบ่สิเฮ็ดมาไล่อยู่แต่ว่าซื้อเครื่องเสียงแล้ว
เอาเครื่องเสียงมาให้ก่อน
เอาเครื่องเสียงห้อยคอบ่
เอาเครื่องเสียงมาหอยข้อไอ้
คือว่า
คือ
ขอขอบคุณเครื่องเสียงจากเพื่อนน้ำเซี่ยวน้ำมาตอนนั้นเอาเครื่องเสียงห้อยกันไว้เนาะบัดนี้เต้นในเพราะเครื่องเพลงบ่ล่ะ
บ่ลำโพงลำโพงเมื่อไหร่วะยืนลำโพงครับ
ข้อกิ้วเบิดแล้ว ซื้อแล้วอยู่ในรถ
โอ้
เตรียมเอาเมื่อไล่สุด
ขันน้ำเมื่อขันน้ำเมื่อเนี่ยยืนลำโพงสร้างไพ่ยัก
โอ้ย
ซับเบียดยังไง
เด้อ
หอยข้อขึ้น
เตรียมเอาเมื่อเอาเมื่อบ้านวันวันที่สามสี่ไปกินปลาอยู่บ้าน
สิไปไหนสุด
กินปลากินอันจีหมูอยู่บ้านซะดิ พออาทิตย์ก็เลยว่าโอ้ไปนำเด้อว่าซั่นเฮ้ยพออาทิตย์ไปนำได้เพิ่นเอาใบอันนั้นแล้วเออเอาใบนั้นมาเด้อสิไทย
อ่าอยู่ในนี่เนี่ยอยู่
เออส่งให้ได้ก็ได้ซะนะ เดี๋ยว
อ่าผมทายคู่คู่ผมเนี่ยตอนอยู่โรงพยาบาลผมทายคู่ผมแล้ว
โอเคส่งมานี่เลย
โอเคได้ได้ได้
ส่งมาให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะส่งให้อสมที่บ้าน นะครับก็มี มีช้างมีอาจารย์ไพจิตรว่าสิไปนำอยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปลงอันยโสแล้วเพิ่นสิเอารถไปเอง อ่าอาจารย์ไพจิตร สร้าง อ่า อาจารย์เบิร์ด อ่าอาจารย์เบิร์ดก็มีใบฉีดวัคซีนครบเรียบร้อยแล้วก็ พออาทิตย์เนี่ยพอพญาอาทิตย์สิไปล่ำให้พี่น้องเขาฟังอยู่ทั้งบ้านอุบลนะครับ เอาพออาทิตย์ไปล่ำมันเป็นอย่างได้สร้างครับเขาเอาเขาเปิดเสียงแค่ไหนแล้วล่ำนะ
บัตรจังหวัด
บ่มีบัตรฟรีเบิ่งฟรีไล่สดทางเพจ เพจร้อยวันแมนโชว์เนี่ยเบิ่งทางเพจเลยเพจร้อยวันแมนโชว์นี่ล่ะเบิ่งนี่ล่ะ อ่า เพราะว่าเพจตอนนี้ก็พี่น้องกำลังเขาว่าติดตามสองสามพันแล้ว
เป็ดบอก
เพจ ไอ้การใช้สรุปแล้วเจ้าสิเมื่อบ้านบ่เนี่ย
ก่อนพระท่านพูดเลขออกแล้วเขายังที่ตัดสินใจ
เอา เมื่อแต่แต่เราคนอุบลน้ำกันถิ่มกันว่าได้เด้อเฮา
เมื่อเมื่อบ้านก่อนพลเนาะ
เอาแวะไปบ้านก่อนได้สองนาทีนะ โอ้กินน้ำจะขันแล้วก็เมื่อเลยสินะ
ออกไปเส้นนี้เนาะออกไปอ่านทางอีกเนาะ
ค่อยไปเซ็น อ่าย่างตลาด ย่างตลาดแล้วก็ไปพ้นทอง
นกเจ็ด โอโพนทอง
พ้นทองหนองพอกเรื่องนกท่า ดอนตาลชนุมานฮอดแล้ว
อ๋อเดินทาง
อืม ใกล้ๆบ่ไกล
ยังว่ากันยังว่ากัน
จ้าจ้าจ้า ยินดียินดีอยากให้ไปเล่นน้ำกันหน้าไร่สดมือหนึ่งมืออันขันเจ้าบ่นอนข้างน้ำกันเจ้าก็กินข้าวกินน้ำแล้วไร่สดแล้วเจ้าก็ลงมาบ้านเจ้าก็ได้
บ่ท่านรับปากเด้อ
จ้าบ่ทันว่าเนาะ
ว่าสิมีแห้งขับรถบ่
บ่แน่ละอาจสิสอดไปก็ได้อืม
สิมีแห้งขับรถบ่ตัว
วันที่สามวันที่สาม
ไปจักจะไปจักมื้อ
สามสี่สองมื้อ สามสี่วันที่ห้าก็กลับ เพราะว่าสิมาแมวลาทั้งอีกเด้ สามสี่
เนี่ย สิบเอ็ดกลับมาอีกอ่ะโอ้แม่หลาย
แมนแมน
บ่เมื่อเราแต่ก่อนบ่ไป
สิบสิบเอ็ดเด้
บ่ไปดอกบ่ไป
ไปไปไปถือเลขเราไปแล้ว เอ้ามันยังน้ำย่อยปกๆโอ้น้ำสร้างเพิ่น
test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
น้ำย่อยปกๆเลยบาดนี่ สิได้กินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี่บ่ได้ไปบ่ได้ไปเอาไก่แล้วน้ำบาดนี่เพิ่นเฮ็ดให้แล้วนะครับ สิไปรับเชิญใครนะช้าง ฝั่งนั้นนะ
เบียร์ เบียร์พร้อมพงษ์
อ๋อเบียร์พร้อมพงษ์กำลังจะขึ้นเช็คนะครับ เบียร์พร้อมพงษ์กำลังสิเช็คย่างไปเบิ่งศิลปินจะเข้าก็น่าสิกลับมาลุ้นเลขกับไอ้กันใช่ เบียร์พร้อมพงษ์ กำลังเช็คนะครับ ปกติจารย์ลอยกับบ่เคยมาถ่ายเพิ่นจักเทื่อดอกนะครับยามเพิ่นเช็คเครื่องเสียงยามเพิ่นเทสจังซี่นะครับ บ่อน อันนี้บ่มันหลายกล้องนะครับก็เลยบ่อยากเข้ามาแต่ว่าก็นี่ล่ะเอ้า ลองย่างมาเบิ่งจักมือก่อน แล้วมีหมอลำบัดใดบ่เคยคัน ปาดคือท่าแป้งไปต้องหวมดีแต่เนาะผู้สาวว่ามักสาวว่านี่ จัดโจมักสาวด้วยท่าแป้งนี่ มักสาวด้วยท่าแป้งเนี่ย <laughs> เออกันใส่เยี่ยวกับมักสาวด้วยเนี่ย ใส่ระเบียบพร้อมพงโอ้พ่นอ้าวมาแล้วบ่ เอาเส้นบนตุ้มตั้มบัดเนี่ย
เอาบ่ครับอาจารย์
นะ อ่า
เอาเรื่อยๆนะครับ
นะ เอาโอเคพามาเบิ่งซ้ำนี่ล่ะสิครับไปรุ่นเลขกับไอ้การใส่ก่อน
สองสามสี่ test หนึ่งสองสามสี่ test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ไปรุ่นเลขกับไอ้การใส่ก่อนเด้อ
test หนึ่งสอง test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ test หนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาฟ้าวพี่น้องฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วกันไปยังท่านพี่น้องเอ้ยยังท่านยังท่านยังท่านเด้อเออลาบหมูบ่ละบ่ลาบหมู
ดังอยู่ครับโอ้มือแล้วครับ
อ๋อ
แซ่บหลาย
พี่น้องยังท่านครับพี่น้องครับซื้อบัตรเข้ามายังท่านมานี่เด้อยังท่านยังท่าน โอ้มันขึ้นเงินสินอยู่ซะเนาะเงินสินเนาะ
เอาส่วนแฟนคลับเขาซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเด้อ
เออ แมนแมนแมนซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อ
เราบรรดายูทูบเบอร์สาวน้อยเพชรแพง
จ้าซื้อบัตรซื้อบัตรพี่น้องซื้อบัตร
ก่อนถ่ายแล้วก็หลังถ่ายฝากด้วยนะครับ
นะครับ
ชวนชวนพี่น้องชวนชวนพี่น้อง
นั่นเห็นบ่บอดเพิ่นว่าแล้ว เชิญชวนพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋ว กลับมาฮู้พี่ละพี่น้องกลับมาทำก่อน กลับมาทำก่อนกลับมาทำก่อนทั้งพุ่นยูทูบเบอร์เพิ่นหลายช่อง ปล่อยเพิ่น อันเอาหลายๆช่องทั้งพุ่นก็แล้วกันพี่น้องมาลุ้นเลขกับอ้ายกานต์ชัยดีกว่า <laughs> หลายหลายหลายเป็นสิบเลย เออเอาสร้างไปแม่สร้างไปอีกจักช่องนะ <laughs> ทั้งเบาทั้งหัวเอาเลย ใส่ไก่ไป
โอ้ยอีกโดน
เอาจังสิ
เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอน
เพื่อสีฮอดถ้าเบิ่งตอนเฮเลยเนาะ
แมน
เนี่ย
เฮ้เฮ้ยหายหลัง
นี่เลยถ่ายเบิ่งเฮเลย
เออเออเอา
ไก่ไปเดี๋ยวนี้ไก่ไป โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
อีกสิบห้านาทีอีกครึ่งชั่วโมงเวลา
ตื่นเต้นตัวซื้อเลขนะเพิ่นอยู่งวดนี่นะตื่นเต้นนะ เอองวดก่อนบ่ได้ซื้องวดนี่ซื้ออยู่งวดนี่ รุ่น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  รุ่นรุ่นเตี้ยพออาทิตย์ ซื้อเลขบ่พออาทิตย์ โอ้ยบ่ได้รุ่นนะมันแล้วเนาะเออ
ทางพี่ก็ตื่นเต้นอยู่เด้
ตื่นเต้นหรือยัง
ตื่นแล้วก็ขึ้นมาเต้นอยู่
โอ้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 เฮ็ดเอารถสร้างเฮ็ดเอารถยายจืนไปใส่มาเอิ้นยายจืนมาใส่นั่นน่ะ
คือว่าเจ็ดหนึ่งหลาย
รุ่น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 เจ็ดหนึ่งบ่เออเลขยันลอยเอาตีโอ้ดีใจเบิด เลขอันไหนนั่น
เด็กอาร์ตเจ็ด
รุ่นเพื่อเป็น อ่ายังก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มความมวลในชีวิตยังล่ะยังล่ะ
ออกแล้ว เด็กออกแล้ว
ยังยังยัง ยังนี่เนี่ย
เขาห้องยังอ่ะ
ยังนี่เนี่ยเขาห้องยังไง โอ้ยเนาะผู้นึงละรุ่นอยู่นี่ไหม
ทักทายกันแม่โตโต้ไง
เต้าเต้าน่ะ
เออสวัสดีทุกท่าน้แล้ว
โอ ย
หมอเอกครับหมอเอกมาใกล้มานี่มาใกล้
ดีใจเบิดนะว่าเลขออกดิ ในแม่ตาแต่ว่าเสียงตะไคร้ตัดผมนี่ก็ดี
แม่พ่อแล้ว
อีกโดน
คือจังตะไคร้ตัดผมนี่แงดแงดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว มันต้องเห็นเขาอย่างเขาเจ้า
อืม
เขาเจ้าอุบัติเขาเห็นเขาเจ้า
น่าแตดแล้ว
แล้วมากินข้าวเหนียวอยู่นะ
บอสิรุ่นแต่สองตัวล่างกับพ่อดอกพี่น้องนะครับ
ก็กินในทุกเขาแต่ว่า
เพราะพอซื้อลอตเตอรี่นะครับพี่น้องครับ
เขาเจ้าหลายกว่าแต่ข้าวเหนียวด้วยความสะดวก
เอ้าเอ้าเอ้าสี่ศูนย์หนึ่ง
เอ๊ะ
สี่ศูนย์หนึ่ง
เอ๊ะ ได้ใบเดียวโอ
ได้ใบหนึ่งครับ
้
สามตัวได้ครับ สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่งเอ๊ะ
ซื้อยังไงไอ้ปูซื้อเป็นกำในทุนขึ้นบ่ล่ะ
ได้ทุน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 
ในทุนอยู่เนาะ เอ้ย
สี่ศูนย์หนึ่ง
ได้จักอันได้ใบหนึ่ง
ได้ใบหนึ่งสี่พัน
เออใบหนึ่งเอาโอเคโอเค เต้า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 และสองตัวได้สองตัวได้มาลุ้นสองตัวได้กันพี่น้องครับ เต้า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 เอาแล้วผมเป็นตายูแล้วขาดใช่ผมเป็นตายูแล้ว
ได้ทุนขึ้นแล้วลอตเตอรี่ขึ้นแล้ว
เต้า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  เต้าเต้าเต้า เมียงมาดิ เอาสองตัวได้มาแล้วครับ
ศูนย์หนึ่ง
สองตัวได้มาแล้วพี่น้องไหลเลื่อนๆมาแล้ว แต่รุ่นสองตัวได้พี่น้องครับเต้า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 
โอ้ได้ได้ใบหนึ่งเลย
มันมันแล้วไอ้ก็ใช่มันแล้วครับได้ใบหนึ่งแล้วครับ เอารุ่นรุ่นรุ่น
มาหนึ่งแปดมา
ครับ
สองหกก็ได้
เดี๋ยวเปล่าเด้ออาจารย์เด้อรุ่นเล็กก็เด้อ อาจารย์กำลังสิสอบจะเฝ้าเด้ออาจารย์เด้อดูเลขก่อนเด้อ
ออกเลยอ่านครับ
ช็อตนี่ช็อตนี่
สุปราครับพี่น้องสุปราครับพี่น้องนะตอนนี้
เต้าเต้า
ล่างห้าหกพะนะ
เดี๋ยวหัวสิออกบ่แม่นดอก
บ่ได้กินดอก
มันสิมาหูก่อนนั่นคนหมุนหมุน
อืม
คอมเมนต์คอมเมนต์
ไอ้การใช้แล้วรุ่นนะครับผมนะ
ลวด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 
แปดสองแมงเอ้ย
ใส่ ฮะ โอ้ย ค่อยถึก ค่อยซื้อแปดแปด มีออกอีหลีล่ะแปดสองนั่น
ซื้อแปดหนึ่ง
แปดสอง โอ้ยน่าลาพี่น้องครับโอ้ตายแล้ว ค่อยซื้อ ค่อยซื้อแปดแปดแปดสอง ปามนาดแปดสอง
ซื้อแปดหนึ่งล้าน
โอ้ยค่อยซื้อแปดแปดไหมค่อยขึ้นแล้วว่ามันสิออกแปดสอง เพราะว่าข่อยเบิ่งคลิปอันพ่อเจนง
เจ้าคือบ่ซื้อแปดแปดแปดสอง
อันเบิ่งคลิปพ่อเจนงกับพ่อเจเท่งเถียงกันได้ไหม
บ๊อบเอกกับรุ่นน้ำเขา
เก้าสองได้ไหม
ซื้อแปดหนึ่ง
รุ่นน้ำรายการใช่เนี่ยผู้เดียว
เก้าสองไม่ไม่มึงไปซื้อเก้าเก้ามาทำไมนี่ไงเก้าสองตัวน่ะนะข่อยเลยไป
สองเก้าสองเก้า
เออข่อยซื้อแปดแปดข่อยคือจะมันออกแปดสองข่อยสิว่าตายติว่าแม่นอีหลีอ่ะ โอ้ยเอาเอาเอาจบคลิปดอกพี่น้องโอ้บ่ขึ้นแล้วล่ะถอดหัวก่อนบัดนี้ไปแล้วพี่น้องไปแล้วโอ้ยแปดสอง ไปแล้วไปแล้วรถที่หนึ่งมาลุ้นดอกมันหลายตัว
ซื้อหกสองนั่นเลย หกสองสองหกนั่น
รถที่หนึ่งมาลุ้นดอกมันหลายตัว
แล้ววันที่หนึ่งดิ
บ่ได้กินดอกน้ำเล็กน้ำเบอร์ดิโอ้ยไปเด้อไปแล้ว